นมัสการปู่
นมัสการครับปู่
นมัสการค่ะปู่
เจริญธรรม ไปจังใดมาจังใดเนาะบัดนี้
มาตามต่อเลขแล้วให้286แหม่ก็บ่ว่า186จักบาทเนี่ยปู่
เอาเขาบ่เอาออกให้เด้ มักหลายก็ยังว่าปู่มักหลายยังว่าสิเอาผู้เดียวว่าซั่นได้บ่ได้ซ้ำ
โอ้ โอ้ยคันว่า186มันถือโตดมันมีแห้งยาวหรือดินั่นแหม่
โอ้ยมีแห้งยาวคัน
หกประตูฮอดถึงฮอดตรง
186ซะก็ใคร คันว่านี่ก็แต้มเดียววิ่ง8 บน
โอ้ แต่ว่าวิ่งมันเข่าอยู่เข่าจังพวดผู้ละวิ่งก็ได้
เอา
วิ่ง8บนเนี่ย
ตัว
แต่ว่าบัดวิ่ง8วิ่ง8บนบัดให้286พันว่า
286มันก็ถืออยู่ตัว286ก็ได้แต่ว่ามันถือแต่8ติ
โอ้หวย
ปู่ก็ว่าขึ้นแต้มเบาปู่ก็ยังว่าอยู่เด้มีรถ3คันมา2คันหนึ่งมาก่อนแม่นบ่ปู่ว่า
ครับ
คันหนึ่งมานำก้นบัดเนี่ย
ขั้นหนึ่งเนาะปู่เนาะ
คันหนึ่งมานำก้น
รถดิเนาะ
รถ ปู่บอกแล้วปู่บอกว่าจำคำเว้าปู่ดีๆผู้ที่อิฟซีทั้งหลายปู่ก็บอกอยู่ ว่ารถมา2คัน คันหนึ่งมาสองคันมาก่อน บอกว่ามักหลายนั่นล่ะ ปัดคันหนึ่งมานำก้นเต้บันมาล่องจนเห็นบ่คันหนึ่งมานำก้นปู่ได้ว่า2
ครับ
2เป็น4 2 4เป็น8รถคันหนึ่งมานำก้น
โอ
นี่ล่ะปากปริศนา
้ โอ้กับปิดโพดปริศนาก็ได้
บุญบ่มีก็เลยบ่ได้ คันผู้มักวิ่งก็ได้อยู่ดอก วิ่ง8บน7ล่าง
ครับผม
คันผู้วิ่งก็ได้อยู่เด้ปู่ว่าเนาะ
ผู้สิได้น้ำปูก็สิมีอยู่ล่ะ
เอาสร้างว่าหามันเถอะเพิ่นบ่เซาขายดอก
ครับ
เพิ่นบ่เซาดอกรัฐบาลเฮา
ผู้สิได้น้ำปูก็สิมีอยู่ล่ะผู้วิ่งนะแต่ว่าเพิ่นว่าผู้ขานี่
ก็
สวัสดีครับเลยจบเลย
<laughs>
<laughs> เพราะว่าโอ้ย286จังบ่เปลี่ยนหนึ่งให้ท่านแน่นอนว่าซั่นก็สิพอได้เฮ็ดได้สร้างนำอยู่ดอก
นั่นแล้วปู่ก็ว่าอยู่โอ้ยมันมาจังสี่ว่าซั่น86ถูกเบิด
ครับ
ทั้งสองตัวอยู่
หลังจากที่เขียนตัวเลขซุมนี้แล้วปู่เพิ่นมาเน้นตัวนี้เนาะ
แม่นคือว่าปู่มักหลาย
ปู่ว่าสิเอาไว้ทะเมียนผู้เดียวเขียนๆได้ปู่ว่าตัวนั้น
โอ้ยกันว่า18สักกะไข่ ปู่ก็ได้เนาะ
ครับ
กันว่า2บัดมีมาแล้วก็เรียกมัก2คือปู่ว่าไว้ไงปู่ว่ามัก1อะนะ
ครับ
มัก1บ่มัก1มันก็สิบ่ออกรู้แทน1ว่าซั่น
บ่ไปไสบ่ที่
มันสิไปซ้ายเอา2ใส่กันนะว่าซั่น
ครับ
คันว่าเอา2สุดเลยสักกะสิไข่182 1 28 286 186หรือ1อีไสก็สั่ง ก็สิได้อยู่ลูกหลานก็ได้เนาะเฮ็ดจังไดก็สร้างว่าหามันเถอะปู่ก็เสียใจคือกันล่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เอาว่าจังไดบัดนี้จังได
โอ้ย โสสิได้เฮ็ดได้สร้างคักๆอยู่
ก็คิดว่าเถอะคิดว่าอยู่
เนาะ หาก็บ่เป็นหยังงวดนี้ถือก็ค่อยว่ากันไหมตัวเนาะปู่เนาะ
แม่นตัว
งวดนี้ถือ
ได้หน่อยได้หลาย
ค่อยว่ากันไหมมันเป็นแต่เสียดายแต่ที่286แต้มเดียวนึงว่าซั่นก็สามตัว
ได้บ่ได้ก็สร้างน้ำปูคือเก่าหั่นล่ะ
บัดนี้งวดใหม่ได้แล้วบ่ปู่บัดนี้
โอ้ยได้เราได้งวันใหม่เลย
เป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณ
ฝันเอานี่ล่ะ
ทั้งฝัน
คำนวณบ่เป็นดอกปูจักสิเอามาจังใดจักสิแล่นมาจังใด
นะ
ฝันเอานี่ล่ะ
สั่นเอา บัดนี้ที่ขออนุญาตเก็บบัดนี้ก่อนเด้อปู่เด้อบัดนี้
ปู่ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งขอเทวดาทั้งหลายนี่แหละ
ครับ งวดนี้เปลี่ยนไดแน่บัดนี้ปู่เอางวดนี้เอาให้มันตรงๆเด้ออย่าให้มัน
งวดนี้เอาหลายล้านก็เก้าบาทเนี่ย
ลดแต้มหนึ่งเด้อ
งวดนี้ก็เอา8 ล้านหรือเอาละ
เลขออกปั๊บ FC โทรมาปั๊บแล้วโอ้ยปู่เพชรลุงไฟเป็นหยัง้เกิด
เจ้โอ ยขอบโอ้ยโมทนา
บ่อยแต้มเดียวก็บ่ลดให้เนาะว่าสนุก
โมทนาท่านอะไรลูกหลานเด้อปู่ผิดพลาดเด้อ บ่แม่นดอกเพิ่นตั้งหมุนบ่ถูกเพิ่นบ่หมุนให้เฮานะ
<laughs>
เพิ่นหมุนไว้เฮาแทนที่เพิ่นสิเอาหนึ่งเอาสองใส่เฮาเพิ่นเอาบ่ใส่ให้
ครับ
โทษหัวหน้าใหญ่เพิ่นโลด <laughs> เอามาแล้วนี่มาแล้ว
เอาว่างรถปู
ปู่เตรียมไว้ให้แล้ว
ว่างไว้รถเอาบัดนี้จีซอดิบัดนี้ปูเอ้ย
บ่ได้ยาก มันออกปั๊บเฮ็ดไว้โลดถืกบ่ถืกสร้างมันลูกหลาน
ป้าแป๊บ
เป็นจังซั่น บ่ได้คำนวณคำเนียนดอกบ่เฮ็ดบ่เป็นปู่น่ะ
เอา
เอา บนล่างก็ว่าไปเอาเด้อ
ปู่เพชรลุงไฟวัดป่าดอนกล้วยเด้อพ่อพี่น้องงวดวันที่16เมษายน2565บัดนี้อธิบายเนี่ยบัดนี้ปู่
ว่า
เลข3ตัวมันมาจังไหนความเป็นมาของเลข3ตัวคือ853 538นี่มาจังได
แปด ห้วยเทวดามา8 องค์นี่นะ นางฟ้ามาห้า คนธรรมดามาสาม
นิมิตเนี่ย
นิมิต
โอ้ แล้ว943นี่มาจังไหนคือบ่คือหมู่เลย
943นี่มาจาก เนรมิตนี่แหละ ปู่ขึ้นแต้มลงแต้มไว้ให้
โอ้เป็นเลขจากขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
เนี่ย แม่นขึ้นแต้มลงแต้มไว้ให้ซื่อๆขึ้นแต้มลงแต้มนี่แหละ
หมายถึงขึ้นตัวกลางนี่ละ ห้านี่ก็ลงมาเป็นสี
แม่น คือบ่ว่าฟันท่วงละฟันปลาโลดเนี่ย บ่ต้องฟ้าผ่าแรงละ เอาฟ้าผ่าป่านี่โลดเนี่ย ตัวตรงเลย เม็ดเดียวโลดนักๆ
โอ้ ยจังว่าน่าเสียดายอยู่คันหนึ่งมานี่เด้
คัน ว่าจังซี่ลูกหลานบ่คักใจถือบ่ถือซะมามันแล้วจังได๋บ่มักได้ปูเอาคือว่าหันแล้วมัก286หั่นน่ะ
ครับ แล้วอันขีดเส้นใต้เที่ยเดียวกับขีดเส้นใต้สองเที่ยนี่หมายความว่าไงปู่
มันน่าจะมามันกลับได้ครับเนี่ยมันกลับลูกหลาน
อันนี้ว่าอัน853นี่ขีดเส้นใต้เที่ยนึงนั่น
แม่น 853นี่คือ
อัน 943ขีดเส้นใต้สองตัวแม่นตัวใดเป็นตัวมากหลายมากหน่อยบัดนี้
สองตัวว่า ตัว มักซ้ำกันแต่ว่าตัวนี้มักแห้งกว่า
โอ้มักซ้ำกันแต่ว่าตัวนี้มักแห้งกว่าแปลว่า
มักแห้งกว่ามักซ้ำกัน
แนวใดเนี่ย
แต่ว่าเลขดอกไม้สวรรค์เท่านี้สามชุดนี่เข่าเลย
งวดนี่ บนเนาะปูนะบนเนาะ
บน
นั่นเห็นบ่
บนล่างก็ว่าไปนะจะประมาทแต่ว่ากันว่าบนก็นี่หลายลูกหลานอย่าซื้อหลายเด้อก็กลับเอาน้ำเนี่ยคือว่าปู่ให้ตัวตรงเลยนี่
ครับ
เลขตัวตรงแต่เขากลับเอาคันว่าหลายตัวมันสิหลายตัว
ครับ
ให้ลูกหลานก็กลับเอา
ว่าพุ่นเลขทั้งเบิดทั้งมวลที่เฮาแนมอยู่นี่ ที่อยู่ในกระดาษเขียนไว้นี่ก็มาจากเลขสามตัวนี่ละ
แม่นเลขสามตัว
มาจาก853กับ538นี่ละ
แม่นลูกหลานตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกัน
ก็เอามาสับหลายๆไอ้มาสับเป็นสองตัวมันก็เลยส่งคือหลาย
คือดัก ไว้ร่องนี่7887
โอ้เขียเด้อบัดนี้ปูเด้อ
3 ฟันธงวิ่งสามเลย
ล่างบ่ปู
วิ่งสามล่าง
บนคือว่าให้ตัววิ่งมาซั่น
ไม่พ้น นะ
บนคือว่าให้วิ่งมา
เอากับบนล่างนั่นแหละผู้เฝ้าวัดได้จบ
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
ให้บนให้ล่างเอา วิ่งสามรองสี่
วิ่งสามรองสี่บนล่าง
แมนบนล่าง
แต่ว่าในส่วนของ อันนี้เขียนว่าล่างหรือเขียนว่าล่างนั่นนี่
ล่าง
ล่างบ่น่ะ
ครับ
ไอ้ล่างเนี่ย
โอ้ล่าง ล่างนี่คือ 3031
โอ้ ภาษาลาวอีสานมันเป็นยังไงล่ะที่ว่าล่องหนที่ว่าได้ที่บัง
ครับผม
ล่อง มันสามนี่มาแน่นอนนะเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่ว่าล่องสี่ไว้แต้มเดียว
40เท่ากับ41นี่หมายความว่าไงบัดนี้ปู
เท่าศูนย์เท่ากับ41คือว่าเขาเท่ากับกับมันก็ที่ว่าฉีดไปซื้อ
โอ้ขีดไว้ซื้อ
เท่ากับปฐมว่า40เคยมา41บ่มา30เคยมา31
ให้ว่าให้ล่างมาสี่หาง
แมน
สี่คู่
คือเน้นนี่นะ
30 40 31 41
แมนเก่า แมนขึ้นแต้มลงแต้มไว้นะลูกหลาน
อืม
ครับผม
ก็คือบางหันละ71มันมาออก81เนี่ย
โอ้ ครับผมครับ
เพราะการผู้ซื้อขึ้นสูงก็ได้ยินย้อนอยู่ได้เลยเนี่ย
ได้อยู่
ความหมายอันนี้ปูขึ้นลงไว้ให้เรียบร้อย
เอา อันนี้คักแล้วนี่กั้นมาแล้วอยู่ไว้แล้วปูคิดไว้อยู่แล้วแต่ลูกหลานที่คิดเอา
กันไว้แล้ว
แล้วงวดนี้สิฮอด8 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปู
ไว้8 ล้านแน่นอนหนึ่งวันนี้8,530,000เลย
โอ
หุ้นนะ
้
เพิ่ม
แปด
ขึ้นมา500,000 130,000
คันว่ามันหน่อยโพดก็9,430,000เลย อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
9,430,000
ตัวเดียวกันนะลูกหลานเด้อ คันว่าบอกโอ้ยขึ้นหน่อยแต่ปูเอา900,000เลยก็ได้43,000พุ่น
943,000
เอาจังสั้นโลดภาษาปูจังสิ
คันผู้มักหลายก็คันผู้มักหลายก็เอา943,000 คันผู้มักหน่อยก็เอา
แมน ว่าสั้น
853,000
ว่าสั้นนะภาษาของปู
นั่นเห็นบ่
พระอินทร์เพิ่นว่าจังสั้น
ครับโอ้ยแม่นล่มดีคักแน่เดี๋ยวว่าจะเข้ามาวัดปูส่งล่มตึงๆมาโลดที่งวดนี้บ่สิถืออีดีบ่ปู
มันเป็นไปจังสั้นละ
ปกติมันบ่ล่มนี่เข้ามานี่พอดีปูเว้าเรียงเลข
มันติเข้าตัวงวดนี้เลยละ มันติ
853นี่ล่มตึงเลย
แมน มันเอาจังสั้นแล้วปูมักจังสั้นแล้วภาษาของปูเป็นจังซี่ งวดบางหนึ่งบ่ฟ้าผ่าแรงบัดนี้มันสิฟ้าผ่าแรงฟ้าผ่าเปียงโดดบัด นี่ เว้าง่ายๆเว้าม่วนๆของปูเป็นคนภาษาแบบนี้ คือ ปู่มั่นใจว่าหาไว้รอดเนี่ย ล่างนี่ ลูกหลานถ้าหาไว้เลย30 31 40 41หาไว้รอด
ครับ
แต่เลขปริศนาข้ามเสียนมันจะมา7887
โอ้ขามเทียนสีมา 7887
ข้ามเสียนปริศนามันจะมา8778
อืม
ให้ว่ากัน7887นี่เมืองนอกเมียนไว้แล้วนี่
ครับ
500คูณ500จักสิได้บ่ได้ลูกหลานเขาว่าเขาบ่เสียใจว่าซั่นว่า
ครับ
โอ้ยปู่เอ้ยว่าซั่นไปยังบ่หนึ่งใส่ว่าซั่นว่า มันมางามแต่เลขว่าซั่นโอ้ยเขาจับใส่ผิดให้เฮาซื้อดาว่าซั่นดอก
ครับ
โอ้ติดตามมา หลังจากเลขออกรับบ่ไหวโทรศัพท์ก็ได้
จนหูเอื้อ
สู้สู้ต่อสู้สู้ปู่ว่าซั่นว่า
อืม
ไม่สู้บ่สู้ก็แทบใจขาดแล้วว่าซั่นดอก
รุ่นมันก็ได้ที่
แม่น
รุ่นน้ำเด็ก
หนูบ่ได้วิ่ง8ว่าซั่นว่าเขาว่าเสียดายหลาย22เป็น4 24เป็น8รถ2คันมาก่อนคันหนึ่งมานำก้นโอ้ยบัดนี้ฮู้จักแล้วปู่เอ้ยว่าซั่นว่า ฮู้จักแล้วว่าซั่น
เข้าใจครับ
โอ้ยก็81แล้วเนาะบัดหน้ามันออกแล้ว
อืมตอนนี้ปู่มั่นใจระหว่างชุดบนกับชุดล่างมั่นใจทั้งหลายๆ
มันใจ30 40 30 31
ทั้งมั่นใจ
ทั้งล่าง
มักหลายกว่าหมู่
มากหลาย บ่ผู้เดียวดอกเอาบัดสู่คนรถเท่าวันเนี่ยว่าหันปู่ว่าเสียวผู้เดียวเอาบัดน้ำลูกหลานรถแต่ว่าตัวตรง
อืม
รอง ตัวตรงรอง คือ53 35นี่ว่ามันบ้า บ่คือหมู่บ่คือเฮาบ่คือหมู่ไป
ว่ามันคักเติบอยู่ 53นี่เนาะปู่เนาะ
แม่นฮะ
53มีโอกาสมาดิ ผมมาวิเคราะห์เบิ่งแล้วเนี่ย
แม่น
คันเขาหมุนมาใส่53นี่ถือรถเลขปู่น่ะเปลี่ยนสั้นรถเนี่ย
แม่น โอ้ยลองเบิ่งตัวกันบ่กดคอมพิวเตอร์ผิดน่ะ เลขมันสิออก 286นะเลขอ่ะ
เปลี่ยนสั้น
<coughs> เพิ่นไปซับไปจังซั่นซื่อๆเพิ่นไปซับไปซื่อนี่แหละเทวดา
โอ้ ครับ เพิ่นบ่อยากให้เฮาได้เฮ็ดได้สร้างบ่เฮ็ดจังไดเนาะปู่เนาะ
มันก็อยู่กับลูกหลานเฮานั่นล่ะสิได้สร้างได้แปลงซอยกันสร้างได้บ่ได้ก็สร้างคือเก่า
ครับ ครับ
เฮาสร้างจิตสร้างใจคือปู่บอกกันล่ะ
ครับ
อันบารมีมันบ่มีดอกสุคนบ่มีทรัพย์มาดอกคันบ่มีบุญมันก็บ่ได้ คันให้ไปถือบ่ถือก็ลูกหลานก็อย่าตีอย่านี่ว่าปู่ธรรมดาน่ะเนาะ มีเสียอยู่เด้ล่ะ
มีอยู่
เห็นบ่ล่ะมันมีเสียอยู่เด้บางบางนึงก็
มีอยู่ เสียบ่มีจังไดวิ่ง8เนาะ
ตลอด แม่นตลอดที่ปู่ให้มานี่มีเสียเบิดอยู่เด้
มีเสียอยู่
บางอาจารย์บ่มีฮอดเสียเด้
เออ
มีแต่บ่มีฮอดเสียเด้
เออเสียมันก็คือ8 ล่ะเสียปู่ก็ได้
เอ้ย
ก็
มักหลาย มักหลายมันก็บ่ได้เด้ บ่มีฮอดเสียเด้อปู่
บ่มีฮอดเสีย
ปู่ก็ติดตามครูบาอาจารย์ทุกคนนั่นล่ะลูกหลาน
ครับ
เอฟซีทุกคนที่มันดีขึ้น ปู่ก็กดติดตามหมดนั่นล่ะ กดเบิ่ง
แปลว่าตัวเลข 2 น่ะกำลังบ่มเสียอยู่ เสียเลยกำลังสิเป็นเสีย บ่ทันได้เป็นเสียจ้อย
แต่ว่าปู่นี่ อยู่ในคำจิตภาวนาของปู่ หรือว่าจรรยาบรรณของปู่เพชรรุ่งไฟนี่ บ่เคยเอาครูบาอาจารย์มาออกเด้อ แม่ธรณีเป็นพยาน บ่เคยว่าเอาของครูบาอาจารย์สำนักใดมาออกต่างๆ คือว่าเลขดอกไม้สวรรค์ออกปุ๊บนี่ปู่เฮ็ดไปเลย แต่ว่าเบิ่งอยู่ครูบาอาจารย์เนี่ย โอ้ คือกันเนาะ มาจั่งซี้เนาะ เพราะว่าปู่เฮ็ดไว้แล้ว คือปู่คัดไว้แล้ว บ่ อันนี้คือเอาธรณีเป็นพยานเลย ปู่บ่เคย แต่ว่าบ่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ ผู้ศรัทธาอยู่นี่ ผู้อุปถัมภ์อยู่นี่ก็ซ่าง คือว่าเลขนี่เอามาใส่กัน คือปู่บ่ได้อันนี้หยัง ก็คือธรณีเป็นพยานเลย แม่นแล้วเลขสำนักนั้นมาสำนักนั้นบ่มี ขอฝากเอฟซีไว้ ถืกคือถืก ได้คือได้ เอาจั่งซี้ เอา
เนาะ
เทวดาเป็นพยาน
ครับผม
แม่น คือว่าปู่บ่